สวัสดีครับทุกคน พบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รักการปลูกต้นไม้ด้วยกันทุกท่านนะครับ EP นี้มาดูกล้าไม้ที่เราไม่ได้ตั้งใจเพาะนะครับ ลักษณะต้นคล้ายกับต้นกระถินเทพานะครับ เมล็ดเขาน่าจะติดมากับดินที่เรามาเพาะกล้าไม้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปเราก็จะอนุบาล เพื่อเป็นกล้าไม้ที่เราจะนำไปปลูกในอนาคตนะครับ อย่างที่เรียนเพื่อนๆไปตอนต้นนะครับ ตัวผมเองยังไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับ กล้าไม้ที่ผมเพาะเพื่อเตรียมไว้เพาะบนที่ดิน ที่ผมตั้งใจเก็บหอมรอมริบ ไว้ปลูกต้นไม้และอยู่อาศัยยามเกษียณนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ